ข้อที่ห้าสุนัตไอรีบเร่งในการเกบวช อ่ะข้อนี้นี่จำอยู่นานเลยไหมเยอะ <laughs> เออข้อนี้ไม่พลาดเลย
สนับสนุนโดยผงชาลาซิสใครชงก็อร่อย ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองอิมรอนคาเซลครบเครื่องเรื่องรถมือสองบังกายสมายคา
หมอยาคลินิก รับรักษาตามตำราแพทย์แผนจีน
นายิบหนังไก่ระเบิด อร่อยเลิศระเบิดทุกคำ
เชิญรวมมาบริจาคนะเป็นรถไทยตรวจสดเป็นรถไล่สดเคลื่อนที่ได้ตามหมายเลขบัญชีธนาคารกรุงไทยนายไกรสอนยีสมัน นอในรหัสเก้าหนึ่งสามศูนย์สามสามสองแปดสี่สอง บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد เอาข้อที่ห้า ข้อที่ห้าสุนัตข้อที่ห้า จำอยู่เลยนะพี่น้องติ๊กไว้ก็ได้นะเพื่อลืมแต่เดี๋ยวติ๊กว่าโคไว้ไม่ไม้ไว้ อะไรไม่ได้ใดโอ้นี่ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามจานทำอยู่ข้อสี่จานทำอยู่ นะ ข้อที่ห้าสุนัตไอรีบเร่งในการเกบวช อ่ะข้อนี้นี่จำอยู่นานเลยไหมเยอะ <laughs> เออข้อนี้ไม่พลาดเลย <laughs> สุนัตไอรีบเร่งในการเกบวช อืม เพราะว่าใน หะดีษ กุดาซีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวว่า อะฮับบุอิบาดีอิลัยยะอะญะลุฮุมฟิตรอ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า อืมบ่าวของฉันซึ่งเป็นคนที่สุดที่รักยิ่งต่อฉันนั้นก็คือคนที่รีบเร่งจากพวกเขาเหล่านั้นในการเปิดบวชในการเกบวช นะนะแต่ว่านั้นเละเละนาฬิกาเละเวลาให้ดีเลย นะไม่ใช่ว่าไม่ข่าววักตัวที่นะเกสเลียนี่ครับเราเลย นะแต่ถ้าพออยากกินมันใจเหลวเออกะ สุนัตให้รีบเร่งในการเกบวช ถึงหลักการสุนัตที่จะรีบเร่งในการเกบวชนี้มันมีเงื่อนไขหลักการอยู่สองประการ หนึ่งก็คือเมื่อใดที่เราอยากกินมั่นใจว่าดวงอาทิตย์หลับขอบฟ้าเข้าวักตูมักริบ เราอยากกินเลย มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ หานี่แหละสุนัตให้รีบเร่ง หรือสองเราซ่อนดอกไม่ใช่อยากกินแต่มันซาว่าแต่ซานี่นักไปแปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ดูอ่าว่า ข่าววักตูแหละ ข่าววักตูมักริบแหละ แต่ในใจยังน้อยๆอีซาน้ำไม่กล่าวที่แต่นักไปข้างว่า ข่าววักตูเลยมากว่าอ่าอันนี้แหละสุนัตให้รีบเร่งนะในการเก็บบวช แต่ถ้าชักล่ะ แต่ถ้าเรายังชักยังสงสัยนี่ ไอ้นี่ถือว่าฮารัมนะในการ เก็บบวช นะในหนังสือยานะเล่มที่สองหน้าที่สองร้อยสี่สิบหก นะเพราะฉะนั้นถ้าเราชักสงสัยนี่เปล่ากันนั้น อ่านี่ผมเคยย้ำมาตลอด ไอ้นี่โบยิงว่าอืมข่าวแล้วนะมันเล่ปฏิทินมาชัดแล้วสมมติ นี่แหละที่หกสามสิบนี่อ่าก็บอกแล้ว อ่ะโบยิงมันก็อัลลอฮ์มาลากาซุมทูเลยและสวดดังบูด ที่เราสมมติว่าอีมันไม่ร้อยใจก็เลย สักห้านาทีก็เลยเศร้าอ่ะในโรวานั่นนะ บ่ได้พอคนบังกับไม่ก็บังที่ต่างคนก็ต่างเคบวชกันเลย ก็เพราะฉะนั้นเราถ้าเมื่ออย่างชักสงสัยห้าสิบห้าสิบอยู่เลยป่านนี้ เราก็เก็บบวชไม่ได้ มันมีกันล่ะเวลาเขาตายเวลาไปกินนูรีนั่นนะ อ่าลาตรงที่ตายนี่ก็คือไปกินนูรีก็เก็บวชเลยไหมเยอะ อืมดูดูคนโนเกะเลวะนู่ อ่า ตัวมันเมื่อทุกครู่ว่าไปเลยนะนูมันอยากกินแล้วนู่อัลลอฮฺมาลาคาซุมตู้มันสดแล้ว แต่เราที่หันอยู่อีกะอีสดตามเขาคนนั้นก็มันซาไม่ร้อยใจ อ่าเนี่ยอย่างห้าสิบห้าสิบเพราะฉะนั้นเรานั่งเล่ไปก่อน <laughs> เออเขาอยากกินเลยก็เขากิน อ่าแต่เรายังชักอยู่เลยพี่น้องห้าสิบห้าสิบ ไอ้นี่ก็เรากินไม่ได้ก่อน อ่าต้องรอให้ มั่นใจก่อนว่า อืมข่าววักตูมักริบแหละ หรือนักไปทางด้านว่าข่าววักตูมักริบแหละ อ่านั่นเลย นะเราจึงแก้ได้
حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله.